เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อนะครับ Toyota vios ครับคันนี้ปี 04 กับราคาเพียง 43,900 บาทนั่นเอง 43,900 บาทครับ ขับเที่ยวเลยทั่วไทยครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่น บอดี้ดีเดิมๆบางๆ ไม่มีชนหนักครับ สีสันก็อาจจะมีซีดมีด้านบ้างแดดเลียครับตามอายุการใช้งานสีเดิมๆบางๆ ก็ตามนี้นะครับเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่น ตัว S นะครับคันนี้เป็นตัว S ตัวท็อปด้วยครับไมล์ดิจิตอล ภายในสีครีมลายไม้ครับลายไม้ตัวท็อปไอวอรี่ครับสีครีมลายไม้เป็นตัวพิเศษนะครับ มีไม่เยอะครับไม่ซ้ำใคร เกียร์ดีเข้าครบทุกเกียร์ช่วงล่างดี ล้อแม็กอย่างดีครับรถใช้งานได้ปกติดีเลยไม่มีปัญหา พิกัดดูรถอยู่ขอนแก่นนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ห้องเครื่องสะอาดสะอาดนะครับคันหน้าเดิมบางไม่มีรอยชนหนักดูน็อตยังกลมสติ๊กเกอร์อยู่ครบ คันนี้เจ้าของลงเครื่องนะครับเปลี่ยนเครื่องมายังไม่ได้ลงเล่มนะครับเปลี่ยนเครื่องมายังไม่ได้ลงเล่ม อ๋อแล้วก็ไม่มีใบอินวอยซ์ด้วยนะครับเจ้าของแจ้งมาตามนี้เลยนะครับ ก็สามารถไปหาใบอินวอยซ์ไปแจ้งลงเล่มกันได้ครับ ไปปั้นตั้งขายกันได้หรือเอาไปปั้นใช้ก็คุ้มครับซื้อไว้ทำอะไรก็ดี ลงเครื่องมาใหม่ครับ แต่ยังไม่ได้ลงเล่ม รายละเอียดต่างๆก็ติดต่อกับผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสนใจติดต่อเจ้าของได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ